เคยป้าเวลาเราซื้อสายชาร์จมาแบบราคาถูกๆทุกคน แล้วมันชอบไปหักคาตูดมือถือหรือบางทีเราเสียบชาร์จแล้วแบบมันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างบางทีมันต้องโยกสายเพื่อให้มันตุ้ง
ก็สะกิดสะกิดหน่อย
แล้วสะกิดปัญหาที่ผมเจอบ่อยมาก แต่ปัญหานี้มันหมดไปเว้ยเพราะว่าผมมาใช้ตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยสายชาร์จตัวนี้คือหัวมันแข็งแรงโคตร ผมเรียกว่าสายชาร์จ Bumblebee มันแข็งแรงเลย เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบแข็งเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็แข็งนะทุกคนเปลี่ยนได้หลายหัวเนี่ย Lightning Type C
เอ้ย อ่า อ่า
นะถอดออกปุ๊บอย่างนี้ได้
อ๋อใครๆคนเปลี่ยน iPhone
ใช่ใช่อีกด้านหนึ่งอาจจะชาร์จแบบUSB ก็ได้หรือเป็นแบบ
ครับ
Type C ก็ได้
อืม
นะลักษณะของสายเขานี่ก็แบนๆแข็งแรงทนทาน คือวัสดุเขาแบบดูแข็งแรงมาก แข็งแรงจริงเนี่ย
อุ้ยเอ้ย
คือข้อดีของมันเนี่ย ปล่อยความเร็วไฟชาร์จได้ที่ 65 วัตต์สูงสุดของสายนี้ คือแรงมากนะครับ ถ้าอะแดปเตอร์เราปล่อยไฟแรงนะ อันนี้รองรับนะครับ 65 วัตต์แข็งแรงนะครับ ใครที่แบบสายชาร์จพังไว สายชาร์จแบบอ่อนดอยอ่ะ
อืม
อันเนี้ยเอาอยู่นะครับ แถมเปลี่ยนหัวได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือราคาเนี่ยไม่ถึง100
ไม่ถึงร้อย
เออไม่ถึง100ราคาเพียง 59 บาท คือคุ้มโคตรคุ้มอ่ะ กดได้ที่ตะกร้าเลยทุกคนนี่ดีมากตัวนี้ สายชาร์จ Bumblebee